เป็นยี่แรมสิบห้าค่ำ เป็นวันอุโบสถทั้งของพระและทั้งของชาวบ้าน นับว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่ง ในพระพุทธศาสนานี้ ตั้งแต่เทวดาอยู่บนสวรรค์ เพื่อนก็ไปชุมนุมกัน ในวันเช่นนี้นะ ที่ศาลาธรรมสภา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งมีพญาอินทร์เป็นประธาน นั่นเนี่ย เทวดาทั้งหลายได้ ดอกไม้ธูปเทียนอันเป็นทิพย์ แล้วก็พากันเหาะลอยมาแต่ทิศต่างๆ แล้วก็มาเดินเวียนประทักขิณสามรอบ จุดธูปเทียนดอกไม้บูชาพระเกศแก้วจุลมณีเจดีย์ กราบไหว้เสร็จแล้วก็พากันไป ชุมนุมกันที่ศาลาธรรมสภา นั่นเนี่ย แล้วพญาอินทร์ เป็นผู้ให้โอวาทแนะนำสั่งสอน เพราะว่าบนสวรรค์นั้นไม่มีพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเลย ดังนั้นแหละจึงมีพญาอินทร์เป็นประธาน นี่ลองคิดดู จะว่าไม่เป็นวันสำคัญอย่างไรเล่า วันเช่นนี้นะ แต่ไม่ไม่ทราบว่า จะไปถือเอาวันมนุษย์นี่บ่หรือว่าจะถือเอาวันของเทวดาก็ไม่รู้แหละ เพราะว่ามัน มันไกลกันวันของมนุษย์กับวันของเทวดา ร้อยปีเมืองมนุษย์นี่จึงเท่ากับวันหนึ่งคืนหนึ่ง ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ แต่ถ้าหากว่ากลัวว่า จะถือเอาว่าแปดวันหรือว่าเจ็ดวัน ของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จึงจะเป็นวันพระวันหนึ่งนี่อู้ มันหลายหมื่นปี สำหรับนับ เอาไอ้เมืองมนุษย์แล้วนะ เอาวันของเมืองมนุษย์อะ แต่นี่ก็ยกไว้ให้ธรรมชาติมันเป็นเองไปก็แล้วกัน เพราะฉะนั้นวันอุโบสถแปดค่ำสิบห้าค่ำนี่ จึงชื่อว่าเป็นวันสำคัญ ของชาวพุทธทั้งหลาย ผู้ กำลัง สั่งสมบุญกุศลบารมี เพื่อให้แก่กล้าขึ้นในจิตใจของตน ก็จะต้องตั้งใจ ถ้าเป็นทายกทายิกา ก็พยายามรักษาศีลอุโบสถ ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง ให้ได้ อานิสงส์แห่งการรักษาอุโบสถศีลนี่ ถ้าหากว่าได้เกิดไป ในชาติต่อๆไปนั้นได้ ไปพบพระพุทธเจ้า พระองค์ใดพระองค์หนึ่ง เช่นนี้ก็จะมี จิตใจคิดอยากจะบวชเรียนเขียนอ่าน เมื่ออินทรีย์บารมีเหล่านี้มันแก่กล้าขึ้นอานิสงส์แห่งการรักษาอุโบสถศีลเนี่ย นั่นแหละทำให้จิตใจน้อมไปในทางบวช ในทางเนกขัมมะ คือว่าพูดอย่าง ง่ายๆว่า น้อมใจไปในทางที่ ออกจาก กามคุณเมถุนสังโยชน์ นี่แหละอานิสงส์แห่งการรักษาอุโบสถศีลนะ ทำให้เห็นโทษในกามคุณ เหมือนอย่าง พระภิกษุสามเณรก็ดี แม่ชีแม่ขาวที่มาบวช อยู่ในวัดวาอารามอย่างนี้นะ อันนี้มันก็เกิดจากอานิสงส์แห่งการรักษาศีลอุโบสถมาแต่ชาติก่อนหนหลังนั่นแหละ เป็นพระภิกษุสามเณร อย่างนี้นี่เข้าใจว่าชาติก่อนหนหลังนั่นก็คงได้บวชมา แต่ว่าอินทรีย์บารมียังไม่แก่กล้า เต็มที่ ก็ยังบรรลุมรรคผลนิพพานยังไม่ได้ก่อน พอเกิดมาชาตินี้ ได้มาพบพระพุทธศาสนา จึงได้มีศรัทธาออกบวช เมื่อบวชมาแล้วก็ไม่สึก ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์เรื่อยไป นี่ก็ก็เข้าใจว่าอานิสงส์แห่งการได้บวชมาแต่ชาติก่อนนั่นแหละ มันติดสอยห้อยตามมา เหมือนอย่างพระพุทธเจ้า ตอนที่พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์อยู่ บางชาติพระองค์ก็ออกบวช ในพุทธศาสนานี่เหมือนกันนะ ในในเมื่อพระองค์เกิดร่วมกับ ศาสนาพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่ง อย่างนี้ในในครั้งที่ ในครั้งศาสนาของพระพุทธเจ้ากัสสปะเนี่ย พระองค์ก็บังเกิดขึ้นในตระกูลพราหมณ์มิจฉาทิฏฐิ เมื่อได้ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าเขาแล้วก็ ละความเห็นผิดนั้นได้ มาเลื่อมใสในพุทธศาสนา แล้วก็ขอบวชกับพระพุทธเจ้าเลย พอบวชมาแล้วก็มาศึกษาเล่าเรียนธรรมวินัย จนจบพระไตรปิฎก แล้วก็เป็นครูเป็นอาจารย์สั่งสอนลูกศิษย์เข้าได้มากมาย เพราะว่าพระโพธิสัตว์นี่บวชถึงแม้บวชก็ไม่ได้บรรลุมรรคผล มันขาความปรารถนา แต่ท่านก็ ช่วยเผยแผ่ศาสนา ของพระพุทธเจ้า เช่นเดียวกับพระสงฆ์สาวกอื่นๆได้อย่างกว้างขวางเหมือนกันเพราะท่านมีความรู้ ท่านมีบุญมาก อันนี้แหละ เช่นอย่างอสิตาภิกษุ ที่จะ ตรัสรู้เป็นพระศรีอริยเมตไตร ในอนาคตเบื้องหน้านี้ ก็ได้มาเกิด เป็นลูกของพระเจ้าอาชาติศัตรู แล้วเมื่อเจริญวัยใหญ่โตมา ก็เลยมีศรัทธาล่ำลามารดาบิดาไปบวช เมื่อไปบวชแล้วไม่ก็ไม่มีใครหรอกจะรู้ว่าเป็น พระศรีอริยเมตไตรนะ พอดีในขณะนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมี ได้ ทำผ้าไหมคู่หนึ่ง เพื่อที่จะเอาไปถวายพระศาสดา โดยตรงเลย เมื่อน้อมเข้าไปถวายพระองค์ พระองค์มันแนะนำให้ถวายแก่สงฆ์ พระนางอ้อนวอนยังไงพระองค์ก็ไม่ทรงรับ ทรงแนะนำให้ถวายแก่สงฆ์ เอาก็น้อมเข้าไปถวายท่านพระสารีบุตร ท่านพระสารีบุตรก็ไม่รับ ไปถวายแก่พระมหาโมคคัลลานะท่านก็ไม่รับ พระสงฆ์ตั้ง สองหมื่นครั้งนั้นนะ อยู่ในกรุงกบิลพัส น้อมก็ไปถวายองค์ไหนองค์ไหนก็ไม่รับ ไปถึงองค์สุดท้าย ได้แก่อชิตตภิกษุ ภิกษุหนุ่มกว่าเพื่อนทั้งหมด <coughs> อันพระอชิตตภิกษุก็รับมานี่ รับเอาผ้าคู่นั้นนะ พระนางมหาประชาบดีโคตมี เสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า อันผ้าไหมอันนั้นตั้งใจลงมือปลูกฝ้าย ด้วยตนเองรดน้ำ ด้วยน้ำนม ด้วย ด้วยน้ำ ทอง น้ำทองคำอ่ะ อย่างนี้ดอกฝ้ายนั้นจึงสีเหลืองเหมือนกับสีทองคำ แล้วก็เก็บ ดอกฝ้ายนั้นด้วยตนเองแล้วก็เอามา ปั่นเป็นเส้นได้ด้วยตนเองลงมือทอด้วยตนเอง จนเป็นผ้าเนื้อละเอียดมากทีเดียว เพื่อเจาะจงจะไปถวายพระศาสดาพระองค์ไม่ทรงรับ อันนี้แหละ เมื่อเสียพระทัยอย่างนั้น พระองค์เจ้าทรงทราบอย่างนั้นก็ ทรงแสดงปาฏิหาริย์บัดนี้ เอาบาตรของพระองค์มาวางใส่ฝ่าพระหัตถ์แล้วก็อธิษฐาน ขอให้ บาตร ใบนี้นะจง เลื่อนลอยไปสู่ กีบเมฆนู่น แล้วอย่าให้พระสาวกองค์ใดหาเอาได้เลย นอกจากอสิตาภิกษุองค์เดียวเท่านั้น พออธิษฐานอย่างนี้บาตรก็เลื่อนลอยเข้าสู่กลีบเมฆไปเลย พระองค์ก็ทรงรับสั่งให้ พระสาวกทั้งหลายนั้นไปตามหาบาตรพระองค์ นี่ พระสาวกองค์ไหนที่มีฤทธิ์มีเดชท่านก็ ไปแล้วเหาะไป แสวงหาจนทั่วทุกทิศ ทั้งบนอากาศทั้งบนดินทั้งบนทั้งในน้ำ ก็ไม่พบเลย ไม่มีใคร นำเอาบาตร มาถวายพระศาสดาได้เลย วันนี้พระองค์ ส่วนอธิตาภิกษุท่านไม่มีฤทธิ์อะไรนี่ท่านเหาะก็ไม่ได้ พระองค์เจ้าจึงทรงรับสั่ง อ้าวอธิตาภิกษุจงตามหาบาตร เราตถาคตสิ ท่านพระอชิตาภิกษุ ลุกจากที่นั่งแล้วมากราบพระศาสดา สามครั้งแล้ว ก็ไปยืนอยู่ ลานที่กว้าง นั่นแล้วก็ยกมือขึ้นอธิษฐาน ว่าข้าพเจ้าบวชมานี่ ไม่ได้บวชมาหวังเพื่อแสวงหาลาภยศสรรเสริญใดๆเลย ไม่ได้บวชมาเพื่อหวัง จะได้ไปเกิดเป็นเทวุตเทวดาเป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชอะไรไม่เลย ข้าพเจ้าบวชมานี่เพื่อมาสร้างโพธิสมภารบารมี ให้แก่กล้าขอให้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตเบื้องหน้า อันนี้เป็นความสัตย์ความจริงของข้าพเจ้า ด้วยความสัตย์ความจริงอันนี้ หากมีจริงแล้วก็ขอให้บาท ทรงขององค์พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงเลื่อนลอย ลงมาสู่ฝ่ามือของข้าพเจ้าในบัดนี้ พอท่านอธิษฐานเสร็จ ท่านก็ยกแบมือไว้ ทันใดนั้นบาทของพระศาสดาก็เลื่อนลอยมา สู่ฝ่ามือของอสิตภิกษุนั้น อสิตภิกษุก็นำน้อมเข้าไปถวายพระศาสดา เมื่อพระนางมหาประชาบดีโคตมีเห็นบุญญานุภาพ ของอสิตภิกษุอย่างนั้นก็ดีอกดีใจ จึงได้คลายความทุกข์ความโศกอันนั้นลง นั่นแหละแล้วต่อจากนั้นพระศาสดา ก็จึงได้ทรงแสดงเรื่อง ทานมานี่ ทานนั้นน่ะ มันมีอยู่สองประเภท ปุคลิกทานหนึ่งสังฆทานหนึ่ง ทีนี้ทานสองประเภทนี้นะ ทรงตรัสว่า ให้ทานแก่สงฆ์นั่นแหละ ได้อานิสงส์มากกว่าให้ทานแก่บุคคล เป็นอย่างนั้น พระนางมหาประชาบดีโคตมีก็จึงได้เข้าใจ ในการให้ทานบัดนี้ เพราะฉะนั้นคนบางพวกบางเหล่า เมื่อให้ทานจึง มักจะถวายเป็นสังฆทานเลย ถวายไทยทานใดๆก็ดี ถวายเป็นสังฆทานไปเลย แต่แล้ววันนี้ การถวายสังฆทานมันมี ระเบียบอยู่อันนี้นะ นั่นแหละ การถวายสังฆทานนี่ ของที่นำมานั่นนะ กับจำนวนภิกษุนั่นแหละ สมมติว่าของมีน้อย พระผู้ที่จะรับทานมีมากอย่างนี้ เจ้าภาพนั้นก็ประกาศถวายเป็นสงฆ์ไปเลย แล้วแต่สงฆ์จะแจกกัน เพราะผู้เป็นเจ้าของทานไม่สามารถจะแจก ให้ทั่วถึงได้ วันนี้พระองค์ก็ทรงวางระเบียบ ของการ แจก ของที่เขาถวายเป็นสงฆ์นั่นนะ ให้ สมมุติภิกษุองค์ใดองค์หนึ่งขึ้นเป็นพระสุทเทศ คือว่าเป็นเจ้าหน้าที่มีสิทธิ์มีอำนาจเต็มที่ ในการแจกของนั้นใครจะไปคัดค้านไม่ได้เลย เมื่อสงฆ์ได้ สมมุติขึ้นแล้ว อันนี้ท่านผู้นั้นก็สมมุติตัวเองเป็นผู้แจกของ และท่านก็ประกาศลงไปว่า เมื่อข้าพเจ้าได้รับสมมุติอย่างนี้แล้วข้าพเจ้าก็ จะทำการแจกส่วนที่แรกก็ได้แก่พระเถระ ส่วนที่เหลือก็ได้แก่พวกเราทั้งหลาย ที่เป็นภิกษุก็มีสามเณรก็มี คฤหัสถ์ก็มี ฉะนั้น ถ้าหากว่าท่านผู้ใด เห็นชอบดังที่ข้าพเจ้า ประกาศไปนี้ก็ขอให้นิ่งอยู่ ถ้าท่านผู้ใดไม่เห็นชอบ ด้วยก็ขอให้ชี้แจงในที่ประชุมสงฆ์นี้ ท่านประกาศอย่างนี้ถึงสามครั้ง ก็สงฆ์ทั้งหลายก็นิ่งอยู่ไม่มีใครชี้แจงอะไรคัดค้านอะไรขึ้นมาเลย เช่นนี้แล้วก็ท่านก็มีสิทธิ์แต่บัดนี้แจก ของนั้น ส่วน ส่วนใดที่ถวายพระเถระนั่นก็เรียกว่า ต้องมากกว่าเพื่อน ต้องจัดเป็นพิเศษ อย่างนั้น แล้วนอกนั้นก็ แจกให้เสมอเสมอกันไป อย่างว่าของนี่สมควรจะแจกได้สิบลูกอย่างนี้ ก็แบ่งเป็นสิบส่วน แล้วก็แจกไปแจกไปถึงองค์ที่สิบหมดแล้วก็แล้วไป อันนี้ธรรมเนียมแจกของสงฆ์ เป็นอย่างนั้น นี่ถ้าหากว่ามีของสงฆ์เกิดขึ้น ในคราวต่อไป วันนี้ก็ หากว่าของมีน้อยนั้นอีกก็ ก็แจกต่อจากองค์ที่สิบนั้นไป เป็นองค์ที่สิบเอ็ดสิบสองไปเลย หมุนเวียนไปอย่างนั้น จนกว่าจะครบหมดทุกองค์ ถึงองค์สุดท้ายนั้นแล้วก็ วันนี้ถ้าหากว่ามีผู้ถวายสังฆทานอีก ก็ตั้งต้นถวายแต่พระสังฆเถระไปแล้วบัดนี้นะ เป็นอย่างนั้น นี่การ ถวายเป็นสังฆทานในพุทธศาสนานะ แล้วทีนี้บุคลิกทาน ได้แก่ให้ทานแก่บุคคลบัดนี้นะ เช่นว่าของทายทานนั้น มันมีจำกัด สำหรับผู้เป็นเจ้าภาพทายทานนั้นนะเพราะว่ามีของเท่านั้น แล้วถวายได้เพียงองค์เดียวอย่างนี้ เจ้าภาพนั้นเลื่อมใสองค์ใด ก็น้อมเข้าไปถวายองค์นั้น ก็ไม่มีใครว่าอะไร เนี่ยสำหรับพระสงฆ์แล้วท่านรู้กัน ท่านไม่อิจฉากัน ญาติโยมก็นับถือเคารพองค์ไหน ก็น้อมไปถวายองค์นั้นแล้วก็แล้วไป อันนี้เป็นปุคลิกทาน ทานมันมีอยู่สองประเภทอย่างนี้ พึงเข้าใจ แต่ทรงแสดงอานิสงส์ว่าการให้แก่สงฆ์นั้นมีอานิสงส์มากกว่าให้แก่บุคคล เพราะอะไร เพราะว่า พุทธศาสนานี่จะตั้งยั่งยืนอยู่ได้ ก็เพราะอาศัยหมู่คณะสงฆ์ หรือว่าอาศัยบริษัทสี่ พร้อมกันรักษาพร้อมกันประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เนี่ยพุทธศาสนาก็จึงตั้งยั่งยืนสืบต่อกันไป แต่การให้ทานแก่บุคคล โดยเฉพาะนั้นนะ สมมติว่าถ้าหากว่า พระองค์นั้นน่ะหนีไปที่อื่นแล้ว โยมผู้นั้นก็ไม่แล้วไม่เข้าวัด ไม่ทำบุญ อย่างนี้แหละ จะทำให้ศาสนาเสื่อม หรือว่าพระองค์นั้นท่านมรณภาพไปแล้วอย่างนี้นะ แต่ว่าก็คงไม่เป็นอย่างนั้นดอก แต่คงมีบางคนนะ เอ่อเรียกว่า เป็นศรัทธาจริต ไม่ประกอบด้วยปัญญา ได้เลื่อมใสได้นับถือองค์ใดแล้วก็นับถือแต่องค์นั้นนะ องค์อื่นไม่แล้ว อ พอท่านองค์นั้นไม่มีแล้วก็แล้วละ ไม่ไม่ทำบุญแล้ว เพราะฉะนั้นพระองค์เจ้าจึงตรัสว่าการให้ทานแก่หมู่สงฆ์นี่นะ จึงมีอานิสงส์มากเพราะว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง สืบต่อกันไป เพราะว่าพระสงฆ์นี่ ย่อมมีความเป็นอยู่อาศัยชาวบ้าน และผู้ที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนานี่ ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นผู้มีบุญมากเหมือนกันหมด ไม่ใช่ พระสงฆ์บางองค์ก็บุญน้อย ญาติโยมชาวบ้านก็มองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเลื่อมใส ก็มี ผู้เช่นนั้นก็ไม่ค่อยจะได้รับทายทาน อดอดอยากอยากต้องอาศัยเพื่อนฝูงอาศัยอุปัชฌาย์อาจารย์ สงเคราะห์สงหาไป อย่างนี้แหละ แต่บางองค์ก็มีบุญมาก หน่อย มีญาติโยมชาวบ้านเลื่อมใส ได้ถวาย ปัจจัยทั้งสี่ นั่น ท่านก็เป็นอยู่ไปได้สะดวก อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นการที่ผู้ มีศรัทธา ให้ทานเป็นสังฆทานนี่นะ ท่านจึงว่ามีอานิสงส์มากนั่นแหละ เพราะว่าเป็นการส่งเสริมพระพุทธศาสนา ให้เจริญมั่นคงสืบต่อกันไป นี่ให้เข้าใจเรื่องการให้ ทานที่พระศาสดาทรงแสดง ในสมาคมครั้งนั้นน่ะโดยมีพระนางมหาประชาบดี โคตมีเป็นประธาน ดังนั้นพระพุทธศาสนาจึงได้ เจริญสืบต่อกันมาจนถึงบัดนี้ ไม่เสื่อมสูญไปจากโลกนี้ แล้วก็จึงได้มีผู้สละบ้านเรือนออกบวช ก็เพราะว่าทายกทายิกา ไม่ลำเอียง แสดงความยินดีเลื่อมใส ต่อพระสงฆ์สามเณรผู้ ประพฤติปฏิบัติดีตามธรรมวินัย เหมือนกันเสมอกันหมดแม้สามเณรน้อยๆเมื่อหากว่าปฏิบัติดี สำรวมศีลสำรวมอินทรีย์ด้วยดี อย่างนี้ก็ ทายกทายิกาก็เลื่อมใส ยินดีถวายทาน ไม่อดไม่อยาก ในประเทศศรีลังกา นั่นท่านแสดงไว้ในตำรานะ มีพระราชาพระองค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้าวัตคามินีอภัย อันนี้เลื่อมใสในพุทธศาสนามาก บัดนี้ วันหนึ่งพระเจ้าวัฏคามินีอภัยเนี่ย เห็นสมณเณรน้อยองค์หนึ่งแล้วก็น่ารัก เอ๊ะสมณเณรน้อยองค์นี้นี่ จะเป็นผู้มีคุณธรรม สมกับเป็นสมณะจริงหรือหนอ เราจะทดลองดู วันนี้ก็ให้พ่อครัว ปิ้ง นกกระทาตัวหนึ่ง แล้วก็น้อมเอาไปถวายแก่สมณเณรน้อยนั้น สมณเณรน้อย ก็เลยแบ่งนกกระทานั้นออกเป็นครึ่งหนึ่ง เออเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งตนก็ฉันส่วนหนึ่งก็ให้คนเอาไป มอบให้พระราชา เสวย พระราชาได้เห็น ความมักน้อยสันโดษของสามเณรอย่างนั้น เลื่อมใสอย่างใหญ่โต ได้ถวายสำรับแก่สามเณรน้อยวันละแปดสำรับ สามเณรได้รับ อาหารวันละแปดสำรับอย่างนั้นท่านก็เอาไปถวายพระ ถวายเณรถวายพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ที่ขาดแคลนอาหาร ไปเลยตนเองก็เอาแต่พอฉัน เท่านั้นเลย อ่านี่แหละ ความเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ของสมณะนี่นะจึงชื่อว่ามีคุณมีประโยชน์ ต่อพระศาสนามากมายไม่ใช่ว่าจะมีแต่คุณประโยชน์แก่ตัวเอง ยังนำความเลื่อมใสมาให้แก่ประชาชน แม้เจ้าบ้านผ่านเมืองเพื่อนก็นับถือเลื่อมใส พระภิกษุสามเณรผู้มักน้อยสันโดษ สำรวมตนด้วยดี อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจ ประพฤติปฏิบัติให้เป็นไป ให้เต็มความสามารถของตน ทั้งภิกษุทั้งสามเณรทั้งทายกทายิกา ทั้งผู้ครองเรือนทั้งหลาย ก็ให้ตั้งใจทนุบำรุงพระพุทธศาสนานี้ ด้วยการปฏิบัติ ตามข้อวัดปฏิบัติที่ ตนได้ อยู่ใน ฐานะที่ตนจะพึ่งปฏิบัติได้ เช่นผู้เป็นทายกทายิกา ก็ตั้งอยู่ในทานวัตร ขวนขวายในทาน เสมอไป ตั้งอยู่ในศีลวัตร พยายามรักษาศีลห้าศีลอุโบสถให้บริสุทธิ์ผุดพอง ให้ได้ ตั้งอยู่ในธรรมสาวนาใหม่ สนใจในการฟังธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สนใจในการไหว้พระการภาวนา ฝึกฝนจิตใจ ของตนให้ ให้มันมั่นคงให้มันเลื่อมใสนับ ยิ่งในคุณพระรัตนตรัยและ เชื่อมั่นในบุญกุศลที่ตนทำ ว่าจะนำตนให้พ้นทุกข์ได้จริงๆไอ้ไม่มีสิ่งอื่นที่จะนำตนให้พ้นทุกข์ได้ นอกจากบุญจากคุณนี้แล้วไม่มี เนี่ยฝึกจิตใจของตนให้มั่นอยู่ในบุญในคุณนี้ให้ได้ อย่างนี้เมื่อสะสมบุญคุณนี้ให้แก่กล้าขึ้นไปแล้ว กิเลสอันมีอยู่ในใจมันก็ค่อยน้อยเบาบางออกไปเรื่อยๆแม้ภิกษุสามเณรก็เหมือนกันเนี่ย เมื่อปฏิบัติตามไตรสิกขาคือศีลสมาธิปัญญานี่ ให้เต็มความสามารถของตนของตน แล้วอย่างนี้นะ กิเลสตัณหาอันมันหมักหมมอยู่ในจิตใจมานมนานนั้นมันก็จะค่อยเบาบางไป ทีละน้อยละน้อยไป เพราะว่า ศีลสมาธิปัญญานี่นะ มันเป็นคุณธรรมที่กำจัดความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาพยาบาท อันเป็นฝ่ายอกุศลนี่นะ ออกจากจิตใจนี้ได้จริงๆเลย เช่นยกตัวอย่างว่า ผู้เคารพในศีลจริงๆอย่างนี้ อ้าวถ้าใครมาชวนทะเลาะวิวาทอย่างนี้ นึกได้เลยว่าถ้าขืนตอบโต้ไปนี่มันก็จะ ต่อยจะตีกันจะฆ่ากันศีลก็ขาด ไม่เอาแล้ว งดเว้นเลยอดทนหลีกหนีไม่ทะเลาะวิวาทกับใครเลย ศีลจะขาดนี่ เช่นนี้ความโกรธมันก็เบาลงไปเลย เราผู้นั้นยึดเอาศีลเป็นอารมณ์ นั่นเอง แล้วพร้อมกันนั้น สมาธิ ก็มีสติควบคุมจิตให้ตั้งมั่นลงไป เพราะตนตนเคยทำสมาธิอย่างไรมา เคยควบคุมจิตอย่างไร ถึงเวลามีเหตุ อย่างนั้นกระทบกระทั่งเข้ามาก็มีสติควบคุมจิตให้ตั้งมั่นได้ ไม่ให้หวั่นไหวไปตามความ อารมณ์เรื่องไม่ดีไม่งามต่างๆเหล่านั้นนะ นี่แหละสมาธิเนี่ยมันก็จึงว่ามันเป็นเครื่อง ระงับความโลภความโกรธลงได้ แถมปัญญาอีกบ่นี่ เมื่ออดกลั้นทนทาน ต่อความโกรธนั้นได้แล้ว ภายหลังก็มาใช้ปัญญาพิจารณา เห็นโทษแห่งความโกรธอันนั้น จริงๆเลย ความโกรธนี่นะที่มันโกรธ ผู้อื่นมัน ทะเลาะวิวาทบาดหมางผู้อื่นนะเพราะอะไร เพราะมันยึดถือขันธ์ห้านี่ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขา มันจะเกิดมานะแข็งกระด้างขึ้นไม่ยอมสละ ไม่ยอมยกโทษหรือว่าอภัยแก่ใครเลย นี่แหละโทษของมันนะ เมื่อปัญญามันเกิดขึ้นแล้วมันก็ จะมองเห็นโทษแห่งความยึดถือขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนนะ เมื่อมันเห็นอย่างนี้มันก็จะปล่อยวางจะไม่ยึดไม่ถือ ขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเป็นตนเลย นี่มันก็ทำให้ กิเลสนั้นเบาบางออกไปเลยความโกรธก็ยิ่งเบาไปหลาย เพราะปัญญาเกิดขึ้นแล้วปัญญาสอนจิตจิตไม่ยึดมั่นในความโกรธ ความโกรธมันก็ระงับไปเรื่อยๆไป อ่า เป็นอย่างนี้แหละให้พึ่งพากันเข้าใจ เมื่อความโกรธมันระงับไปได้ความหลงมันก็ระงับไปตามกัน ความหลงมันเข้าใจผิดคิดว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขานี่นะ ความเข้าใจผิดอย่างนี้มันก็ระงับไป ความเห็นแจ้งมันก็เกิดขึ้นมาแทน เห็นว่าขันธ์ห้านี้ไม่ใช่ของเรา ถ้าเป็นของเราจริงมันก็ต้องยั่งยืนมันต้องบังคับได้ มันจะไม่ต้องแปรปรวนแตกดับ ใครจะไปอยากให้ขันธ์ห้านี้แตกดับแล้วเกิดมาแล้ว ยังมีอายุยืนอยู่ตั้งตลอดกาลนานทีเดียว แต่มันก็ไม่เป็นไปตามใจหวังนี่ เพราะฉะนั้นแหละ ผู้ เป็นทายกทายิกาก็ดีเป็นภิกษุสามเณรก็ดี ให้พึงตั้งมั่นอยู่ในข้อปฏิบัติดังกล่าวมานี้ ให้มั่นคงในจิตใจแล้ว ก็สามารถที่จะทำลายกิเลสบาปธรรมอันที่ตนได้ สะสมมาสะสมมันมานมนานหลายชาติหลายภพมาแล้วนี่นะ ให้มันน้อยเบาบางออกไปจากจิตใจโดยลำดับลำดับไป จนกว่ามันจะหมดสิ้นลง ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้